ก็จงพราวพราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทงนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงซึ่งปรารถนา
แก๊งนี้เขาพร้อมมามอบรอยยิ้มให้คุณผู้ชมแล้วค่ะกับโชว์พราว
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะ ชอบ หล่อมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนหล่อมากเข้มแข็งมากโอ้โห
แน่นอนในสภาพบ้านเมืองเช่นนี้ครับข้าวยากหมากแพงโจรผู้ร้ายชุกชุมครับ
ค่ะ
วันนี้ครับเราโชว์พราวจะมาสอนทุกท่านในการป้องกันตนเองกันแต่ก่อนอื่นครับมาทำใจฮึกเหิมมันก่อนครับ เริ่มจากผมเลย
โอ้โห งูกัด หมูดอกลำดวนรายงานตัวค่ะ
ขอตรงๆเต็งๆนะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำร้ายร่างกายและการป้องกันตัว
ใช่
ขอเอากลับบ้านก่อนเลยแล้วกัน
ใจเย็นๆโอ้ย
อุ้ยภาพลักษณ์เสียหมดเลยอะ
เออใจเย็นใจเย็นเราเป็นผู้หญิงไง
อ๋อโอเค
นี่แล้วยิ่งปัจจุบันเนี้ยผู้หญิงเนี่ยมีอันตรายมากนะครับไม่ใช่ธรรมดาเออ
ใช่จริงๆจริงอันตรายมากค่ะ
เป็นกลุ่มเสี่ยงในการโดนทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายและจิตใจ จ๊อบผมฝากให้จ๊อบเป็นโจรวันนี้เลย
ได้พี่
นะอ่ะ ผู้หญิงครับ
ค่ะ
มีภัยหลายแบบ นี่จะเป็นสไปเดอร์แมนหรือเป็นโจร
โจรเป็นโจรมีมีดเลิกลักเลิกลัก
โจร โอ้ลักลักลักโอ้เลิกลัก
คอยระวังตำรวจเป็นโจร
โอ้โอ้โจรชัดๆอ่ะ
อีกนิดเดียวมันจะปล่อยใยแล้วเนี่ย
ไม่คือว่าผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้หญิงเดินที่เปลี่ยวๆเนี่ยนะครับอย่าใส่ของมีค่าติดตัวอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
อันตรายมากใช่ไหมอันตรายมากเออล่อแหลม
มันล่อแหลม ล่อแหลมล่อแหลม
แล้วให้ทำยังไง
ใช่ ถอดเก็บไว้ในกระเป๋าสิ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ของมีค่าอะไรถอดเก็บในกระเป๋าให้หมดเลย
กำลงกำไร
มีเหตุผลนะมีเหตุผลนะมันจะได้ไม่
แน่นอนดิ
ใส่เข้าไป
ล่อตาล่อใจอ่า
ไม่ล่อตาล่อใจโจรเห็น
โอ้
อ่าได้ได้ได้
นี่ใส่กระเป๋าเรียบร้อยปั๊บถือยังไงถือยังไงกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ปกติถือไงครับ
โอ้โห
ไม่ได้
มันดูมีค่าครับดูเราหวงของนี้มาก
ใช่มันดูมีค่า แล้วทำไงดีทัน
เราต้องถือให้มันดูไม่ค่อยมีค่า
เออเอาสิ
อ่าลองครับลองครับ
เอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้เบา
ถือดิถืออ่ะ เออ
เอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้ด้วยเหรอ
ๆเออเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เบาๆเออเหมือน
อ่า ดูแบบ
ไม่มีค่าเลยอ่ะแบบไม่มีค่าเลยอ่ะเออ
ถุงกระดาษโง่ๆอันนึง
เออ อ่ะโจรมาเลย
โจรมาอ่ะ
ลองเดินเดินเดินเล่นครับเดินเล่นตาม
อยากพูด
เดินเล่น
สบายอ่ะ
เออ
อ่าเดิน
โอ้ยเหวี่ยงไม่มีค่าเลยเนี่ยไม่มี
อ่ะ
ไม่มีค่าเลย
ค่า
ปั๊บ
อ่ะ
มา
โจรโจร
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โจรโจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่เรียกเขากลับมาเอาใหม่ใช่ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ
ยังเหลืออีก
คือถ้าจะเหวี่ยงอย่างเงี้ยวางให้ผมเลยดีกว่าไหมนะ
นี่จะกลับบ้านไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้าน
แล้วมีตังค์เหรอ
ไม่มีว่ะเพราะตังอยู่ในกระเป๋า
อ้าว
ไม่เป็นไรโทรหาพ่อให้มารับ
อ่ะโทรโทรเออ
เออ
มือถือก็อยู่ในกระเป๋า
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
แล้วนี่
แล้ว
ดิ
ทำไงเลยเนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
ประเด็นก็คือว่าต้องเอาของพวกนี้ติดตัวไว้บ้างจะได้ฉุกเฉินจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้เองไม่ต้องไปพึ่งใครเขาน่ากลัวนะผู้หญิงคนเดียว
อ่ะ
แล้วการเก็บเงินก็ควรจะแยกเก็บ
ใช่
ใช่
นอกจากจะอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราแล้ว
ที่ไหนได้อีกล่ะ
ที่บ้าน
นั่นไง
อ่า
และเก็บที่ไหนอีก
ฉลาดฉลาดมากในรถ
ในรถ
เออ
เออพูดจริงๆว่าถ้ามายืนรอรถเมล์แล้วมีรถเนี่ยจะมายืนทำไม
จอดไว้เก็บเงินไง
เอารถไว้เก็บเงิน
เออจอดไว้เก็บเงินไง
และกุญแจรถเนี่ยอยู่ในกระเป๋าไง
เออ
โอ้โหคุณเอ้ยจบปริญญาตรีไม่ได้ถามจริง
ติดตัวหมายถึงอาใส่กระโปรงใส่กระเป๋ากางเกงไว้บ้าน
อ่า
เออเออเออ
อ๋อ
เออ
ผมเคยอ่านหนังสือมา
โอ้จริงเหรอ
เออโจรเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าคนไหนมีบุคลิกท่าทางที่คิดว่าจะได้ของง่ายๆนะเขาก็จะเลือกอย่างนั้น
โอ้ คือ
อย่างคังโป้อย่างเงี้ยดู nerd nerd งองอดู
ไม่สู้คนไม่สู้
อ่าไม่สู้
เออดูแล
คน
คน
ตัวเองไม่ได้
คือ เหมาะกับการปล้น
น่ะ
เหตุการณ์
สมมติว่า
ป้ามา
จำลองเหตุการณ์จำลอง
ไอ้โจรอยู่นี่โจรนี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยครับ
ส่งเงินมาให้หมด
ไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงินเหรอเฮ้ย
ชา จูรูด
เรียบร้อยอย่างนี้
ทัน
การแก้คือยังไงครับ
เฮ้ยหน่อยดิ
ไปแก้น้อง
ผมสอนได้ง่ายมาก
เออ
บุคลิกเลยครับเมื่อกี้เราไหล่ห่อดูไม่แข็งแรง
เออ
ยืดไหล่เลยครับ
อ่าครับ
นี่ให้ธรรมะทแมงหน่อยกระดุมกระดุมเนี่ยปลดปลดบ้าง
เออโกโก้หน่อยเออมัน
อ่าเออเออ
เฮ้ย
โถขึ้นขึ้น
เออเฮ้ยมี
เอออ่าอ่าอ่า
ขึ้นขึ้น
มี power นะ
โอเคโอเคแว่นตาแบบนี้แว่นตาแบบนี้
เออ
ไม่ได้
แว่นตาแบบนี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันดูเป็นเด็กนักเรียน
เอออ้าวโอ้ย
ดูตั้งใจเรียน อ่า
โอ้ยสาวกรี๊ดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งเวลาไปเจอเดินไปเจอใครมองตาอย่างเดียวมอง
มองตาเขา
เออสบตา
ตาอย่างเดียว
จะได้เหมือนไม่
สิ่ง
สบตา
กลัว
สำคัญคือมองตา
เก๋าไงเก๋าไงมองตาอย่างเดียว
อ๋อโอเค
ใจ
สบตาสบตา
สบตา
เออ
เออ
ได้ครับโอเค
อ่ะมาเลย
จ๊อบจ๊อบพร้อมไหม
เดี๋ยวผมเป็นโจร
โอเค
ลองเลยลอง
เฮ้ย
สบตาครับสบตาสบตา
ส่งเงินมาให้หมดเอา
จูรุด
เอา แล้ว
ไม่ฉลาดอยู่ดีอ่ะ
คือเป็นความซวยของมัน
อ่าใช่
ที่มันเชื่อเราทุกอย่าง บอกให้สบตาก็มองตาเดี๋ยวมีดมันไม่มองครับ
เออ แต่ในกรณีที่โจรประชิดตัวครับทำยังไงดี
เดี๋ยวพี่
อยากเล่นเป็นโจรบ้างอ่ะ
เออถ้าน้องอยากให้
อ๋อน้อง
เออ
อยากเป็นโจรให้เป็น
เอานะเอายอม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 
ดีเหมือนกันผม
โจร
ยอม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 
ก็ไม่อยากเป็นโจรแล้วผมอยากเป็นคนโดนปล้นบ้างอ่าผมมีวิธีเหมือนกันครับ
เอาเลยเอาเลย
ผมจะเป็นโจรแบบประชิดถึงเนื้อถึงตัวเลย
โอ้โหมาเลย
ไอ้วิธีแบบนั้นใช้ไม่ได้หรอกจริงๆแล้วพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ่ะ คุณจ๊อบคุณจะเป็นคนธรรมดา
คนธรรมดาครับ
เออเออ
เอาออกออกก่อน
เอาผ้าออกได้ไหม
อ๋อพาออกก่อนนะ
อ่า
เอาออกก่อนเลยนะอ่ะ
เออเออเออ
อ่าออกไป
มันเหมือนโจรมากตรงนี้แหละ
อันนี้เดี๋ยวเราจะ
เอาไป
สาธิต ท่านคือโจร
จ๊อบเป็นเหยื่ออืม
จ๊อบคือคนธรรมดาครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะเริ่มเลย
เดินมากลับบ้านกลับบ้านธรรมดา เฮ้ย
เอ้ย
มีตังเปล่า
โอ้ย
ขยับมัน
โอ้ย
มีเงินหรือเปล่า
ผมว่าพี่ใจเย็นๆก่อนนะฮะ
แต่ไม่ยงไม่เย็นแล้วเนี่ยวันนี้รอมาทั้งวันมีเดินผ่านอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่ พี่มีเวลาสักสองสามนาทีไหมครับ
เฮ้ย
คือผมไม่มีเงินให้พี่แต่ผมมีธุรกิจให้พี่ครับ
เฮ้ย
อะไรวะ
พี่รู้จักเฮียสมพงษ์ไหมครับ
เฮียสมพงษ์ซอยแปด
ถูกต้องครับทุกวันนี้เขามีเครื่องบินส่วนตัวครับ
เฮ้ย
ไปเที่ยวต่างประเทศทุกวันเพราะธุรกิจของผมครับ
เฮ้ย
ธุรกิจของผมดีนะครับสามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานได้
โอ้โหชัดเลย
โอ้ย
วิธีการไม่ยากครับพี่พี่แค่หาเพื่อนโจรอีกสองสามคนครับ
เฮ้ย
มาช่วยธุรกิจพี่ ให้เขาเป็น downline โจร
โอ้โหดาวลายโจร
นะฮะแล้วพี่ก็จะกลายเป็น
ธุรกิจนี้ ไล่มาเป็นลำดับ
upper โจรครับ สามเดือนครับพี่แค่สามเดือนพี่อาจจะกลายเป็นโจรมงกุฎเพชร
เออลูกโซ่ไง โอ้โห
ได้เพชรเลยอ่ะ
ครับพี่
เจน นี่น้อง
นี่รวยกันอย่างนี้เลย
นี่น่าสนใจมากเนี่ย
เงินเดือนเป็นแสนๆครับพี่นี่ครับผมมีเอกสารให้พี่ดูนะฮะ
มีเอกสารด้วยเอา เตรียมพร้อมเลยเอา
ขอเพียงพี่เซ็นชื่อตรงนี้ครับ
โอ้โหเซ็นชื่อกันตรงนี้เลย
มีปากกาไหมครับ
ไม่มี
ผมมีฮะ
มันดีนะ
แม่งครบเลย
นี่ครับพี่
ครบเลย
เซ็นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากถือมีดก่อน
ได้ครับผม เซ็นตรงนี้เลยฮะ
เสร็จเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ยังครับพี่
อีกสามเดือนนี้มีเครื่องบินเจ็ตเลย
เดี๋ยวนะฮะ พี่มีเงินทุนไหมครับ
ไม่มีครับ
ผมมีฮะ
ก็มีเงินให้ด้วย
ดีอย่างนี้เลยเนี่ย
มีเงินให้ด้วย
เงินตั้งต้นของเราไม่สูงครับพี่สองร้อยก็พอฮะ
โอ้โหให้
คือคือนี่ให้เรายืมก่อนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราเอาไปคืน
ครับ
แล้วไงต่อเราต้องทำไงต่อ
ต้องขายสินค้าให้ผมครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมให้สินค้าพี่นะฮะ
ครับผม
นี่ครับพี่
อ๋อขายปืน
ครับผม
เออนี่เราก็ไม่ต้องปล้นเขากินแล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
เออเฮ้ยขอบคุณมากนะน้องเฮ้ยขอบคุณจริง
โชคดีพี่ สู้ๆนะ
ครับ
เห็นไหม
ง่ายๆ
เฮ้ยแน่นอนแน่นอนมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงที่ตอนนี้เป็น
สบาย ชิล
target ฮอตสุดๆเดินตามถนนนี่ต้องถูกทำร้ายแน่นอน
ฮอตมาก สวยมากๆ ใช่
พี่นุ่นคะขอเชิญตรงนี้หน่อยค่ะ
พี่นุ่นครับเชิญครับ
นี่แหละครับ
จะได้ป้องกันตัวได้
จะทำอะไรฉันหรือเปล่า
ไม่ทำไม่ทำพริกไทยหมดแล้วพริกไทยหมดแล้ว
พี่ดูหน้าแต่ละคนสิคะ
เฮ้ย ไม่
<laughs> อ่ะอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลาง
อ่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราจะให้น้องคังของเราเป็นคนสอน เพราะว่าเขามีวิชามาก เชิญเลยค่ะ
นี่
วิชานี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมเรียนรู้มาเยอะครับผมมีชายาติดตัวครับ
อืม
มวยไทยา
ไข่เค็มชายา
เอามาทำไม
สมมุติโจรมาปั๊บ
ค่ะ
พี่นุ่นหมุนเลยหมุนปั๊บ เขาจะงงแล้วเฮ้ยทำอะไรวะ
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
เฮ้ย
จังหวะที่เขากำลังงงว่าเก็บแล้ววิ่ง อย่างนี้
ลองให้พี่นุ่นทำสักหน่อยสิ
ให้พี่นุ่นลองทำไหมอ่ะ
เป็นโจรเลยเราเป็นโจร
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย เอาตังค์มาให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจร
จังหวะนี้พี่นุ่นจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
ใครคะ ใช่ค่ะ คุณค่ะ
เดี๋ยวว่าแต่โจรงงเลยผมยังงงว่าพี่นุ่นเล่นตามทำไม
ชอบไงชอบอยากอยู่แก๊งนี้ด้วยหมุนไงนี่ยัง
อ๋อ งง
ท้าย
ไม่ได้วิ่งเลยนะเนี่ย
ท้ายที่สุด
ค่ะ
เออ
สิ่งที่เราต้องมีคือสติ ว่าจะเชื่อพวกเราหรือไม่เชื่อ
ใช่
<laughs> ขอให้พี่มีสติ
ค่ะ
ครับ
ขอแค่มีสติค่ะคุณผู้ชมค่ะรับรองว่าปัญหาอะไรเข้ามานะคะผ่านไปได้หมดเรียบร้อยเลยวันนี้ขอบคุณแก๊งโชว์พราวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จงพราว พราวสักคราวมันดังดวงดาวที่ทรงพราว
ได้เวลาส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดวันนี้นะคะดูพวกเราแล้วนอนหลับแล้วคิดถึงทุกวันศุกร์ค่ะศุกร์หน้านะคะสี่ทุ่มครึ่งกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในพราวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พราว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  พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงสมปรารถนา
ผมยอมทำอะไรก็ได้เพื่อให้คนมีความสุข ผมก็เลยมองว่านักการเมือง เป็นหนึ่งในอาชีพหนึ่งที่จะทำตามฝันของผมได้ ได้ทำตามความคิดของคุณพ่อ ได้จารึกเชื่อตัวเอง และได้ทำให้คนมีความสุข แต่ถ้าเกิดเป็นนักการเมือง แล้วไม่สามารถทำให้คนมีความสุขได้ ไม่เป็น ไปเป็นคนกวาดถนนอย่างที่ผมบอก ไปเป็นชาวนาปลูกข้าวให้คนอิ่ม ไปเป็นนักเล่นตลกให้คนอื่นยิ้มขำก็ได้ ไปเป็นอะไรก็ได้ แต่ทำให้คนอื่นมีความสุข นั่นคือความปรารถนาของผมครับ